อยู่ซับ อยู่ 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 บัตเบดคิงฟ็อก <laughs> โอ้โห โอ้โหเต็มเงี้ยงเอ้ย หลุดเต็มเงี้ยง คิงฟ็อกบัตเบดครับ ของชอบชะโดเขาเลย ตีปุ๊บกัดปั๊บ อุ้ย เรียบร้อยครับหนึ่งแต้ม ครับ ได้แล้วครับ ชะโดลูกจิ้มเรา โอเคครับใช้ จะประมาณโล โลครึ่งครับเกือบสองโล นี่ครับ คิงฟ็อกบัตเบดครับ ชะโด ของชอบเขาเลย เรียกชะโดได้อย่างดีเลยครับ โอเค โอ้โหเต็มเงียงเลยทะลุแก้มไปเลย โอเคหนึ่งแต้มครับ สวยงาม โอ้ โดนยึดซะแล้ว ลูกเปนอนเพียบเลย เอาน้ำ ถึงพื้นพอดีเลยครับ ชั้นสามชั้นสี่ ที่พักอย่างดีเลย แร่หนึ่งฮะเดี๋ยวไปทำชะโดลวกจิ้มครับ อ่าเรียบร้อยวัตถุดิบ อืม อืม เอามากัด คิงบัตเบ็ดคิงฟอก โอ้โห อือหือ ตามมากัดเลย อือหือโอ้ แรงดีแรงดี อือหือ โอ้โหนอนกัดถ่ายไม่ทันครับ โอ้โหจีบปุ๊บ โอ้โห เต็มแก้มเลยครับ
ตัวที่มันขึ้นเมื่อกี้เลยนะ
อ่า โห เต็มเงี้ยงครับ ตามมากัดใกล้ๆเรือเลย บัตเบดคิงฟ็อกครับโอ้โห ชอบชะโดเขาเลย จัดไป โดนอีกแล้ว มันอยู่ตรงนี้ เอาเอาเอา ปลาอยู่ไหนวะ โอ้กระสูบครับ โอ้โหกัดบัตเบดบันทัดโอ้โห ไซส์สองอีกแล้วครับกัดบัตเบดครับ อุ้ยนึกว่าชะโด เฮ้ยหืม ชะโดลวกจิ้ม โอ้โหกับข้าวของครับวันนี้ได้ ของดีเลย ชะโดลวกจิ้ม แจ่วพริกลาบนะครับ เดี๋ยวทานข้าวกันครับ
เต็นท์เดียวอ่ะมันตั้งแต่กี่คนโอมก็เลยถามมึงนอนกันยังไง มันก็นอนกองกันอยู่ อุปกรณ์ไม่พร้อมเนาะ
มาเนี่ยเขาก็
กินกับเบียร์เย็นๆ
เดี๋ยวดูกัน โอ้
โอ้ใหญ่นะเนี่ย
ไอ้บอส กี่ตัวสอง
สองสามสี่
โอ้โหสองโลปะ สอง
อันนี้สอง
นี่สองกว่านะ
อันนี้สองกว่าอันนี้ใหญ่กว่า
เออนี่สองกว่าเลย
ใช่
ตายไปแล้วครับเสียดายมากเลย รอน้ำเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรา
เกยตื้นไปนิดนึง
เอาไส้ออกนะครับเดี๋ยว เสียดาย